สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today โดยคลินิกพืช KoolKaset ค่ะ วันนี้จะขอพาเพื่อนๆรู้จักกับหญ้าแดงประโยชน์และข้อเสียของหญ้าแดง EP สอง กันค่ะ ประโยชน์หญ้าแดง หลักๆ คือเป็นอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้อง โดยเฉพาะโคและกระบือค่ะ ข้อเสียของหญ้าแดงคือ หนึ่ง หญ้าแดงมีเฉพาะระบบรากฝอย แตกแยกออกเป็นกลุ่มแน่นทำให้แย่งอาหารต้นข้าวได้ดี ต้นข้าวที่เกิดรอบข้างแคะแกนลำต้นไม่โต สอง หญ้าแดงแตกหน่อเป็นลำต้นใหม่ทำให้เป็นกอขนาดใหญ่ทำให้บังแสงของต้นข้าว ต้นข้าวเติบโตช้าโดยเฉพาะกล้าข้าวค่ะ การป้องกันและการกำจัด หญ้าแดงในนาข้าวมักเกิดในช่วงระยะต้นข้าวเป็นกล้า ซึ่งจะแตกหน่อหลังฝนตกจนดินชุ่ม ดังนั้นการกำจัดหญ้าแดงจะใช้วิธีการไถกลบ โดยไถกลบในช่วงต้นฤดูฝน หลังฝนลงใหม่จนดินชุ่มและสังเกตเห็นหน่อหญ้าแตกขึ้นแล้ว หรือใช้วิธีปล่อยน้ำเข้าแปลงและขังน้ำไว้ สามถึงห้า วัน ก่อนปล่อยน้ำออกให้หมดแล้วทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ วันค่อยไถกลบ สำหรับหญ้าแดงในนาข้าว เกษตรกรจะกำจัดด้วยการถอนมือหรือฉีดพ่นด้วยสารกำจัดวัชพืช ชนิดใบแคบ เช่นไกลโฟเซตค่ะ หากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดสนใจต้องการปรึกษาเรื่องหญ้าแดง สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาในคลินิกพืช KoolKaset ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ